รถวิ่งเพียงแค่38กิโลเมตรเป็นอะไรทำไมถึงเอามาขายรถคันนี้วิ่งแค่38โลออกใหม่ป้ายแดงนะรถป้ายแดงที่ยังเป็นมือสองแต่รถป้ายสองที่ยังเป็นป้ายแดงงงไหม
งงพี่
คือมันวิ่งออกจากศูนย์มา
ครับ
วิ่ง return เดียว38กิโลเมตร ไอ้เสมรับซื้อทันที
อือหือ
แล้วตอนนี้ไอ้เสมเอามาขายพี่น้องอยากรู้ไหม ทำไมถึงเอามาขายรถคันนี้
อยากรู้ครับพี่
วิ่งแค่38กิโลเมตรตามมาดูครับนะก่อนอื่นแจ้งโปรโมชั่นก่อน MG ตัวใหม่ล่าสุดนะตัวใหม่เลยนะขับ return เดียว38กิโล นะซื้อคันนี้ผ่อน 6,000 แถมคันนี้ มอเตอร์ไซค์เวฟ110ไอป้ายแดงแถมให้ฟรีพร้อมเล่มทะเบียนสุดบ่
สุดมาก
แต่ไปดูรถก่อน นะมันเป็นอะไรหรอพี่คำถามนี้ใช่ไหม
ใช่
38กิโลเมตรตามมา อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้ โอ้รถใหม่ป้ายแดง วิ่ง38โลขายแล้วไอ้เสมเอามาขายได้ยังไงเอาดูดิ
ใช่
ดูดิ ถุงยางมึงยังไม่ถอดเลย ถุงยางเบาะมึงยังไม่ถอดเลยโอ้โหดูดิ
สวยมาก
โอ้ดูหัวเกียร์ไม่มีรอยขี้มือเลย เบาะไม่มีรอยนั่งเลย โอ้โห38กิโลแท้ๆเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์รถการันตีไม่ชนไม่คว่ำไม่มีอุบัติเหตุใดสิ้นเฮ้ยแล้วทำไมขายพี่ ไม่มีอุบัติเหตุแล้วเป็นอะไรพี่
แล้วมันมาขายทำไมพี่
รถเถื่อนรถขโมย รถยึดหรือรถอะไร อยากจะรู้
อยากรู้
ดูดิ โอ้โหทะเบียนยังไม่มีเลย ทะเบียนยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะยังไม่ได้แจ้งจดด้วยซ้ำ
อืม
โอ้โห บ้าไปแล้ว มาเดี๋ยวจะมาเฉลยความลับกัน ว่ามันเป็นอะไร ดูก่อนดูให้หมดก่อนเดี๋ยวจะบอกทีเดียว
ครับ
ดูดิใหม่ไหม
ใหม่มาก
โอ้โหดูดิดูเลขไหมดูเลขไหมนั่นสิฮะ38กิโลเมตร
ครับผม
ปอดกุญแจรีโมท นะโอ้โห เปิดตรงไหน อ่ะอยากรู้ไหมรถทำมีเอามาขายทำไม
อยากรู้แล้ว อยากรู้แล้ว
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับพี่
มันเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ชนใช่ไหม
รถคันนี้เป็นอะไรอยากรู้ไหม
อยากรู้
เป็นรถสวย สภาพป้ายแดงแต่ขายถูกกว่า 2-3 แสน อันนี้แหละนี่ที่อยากรู้
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นรถสวย
โอ
ป้ายแดง้แต่ขายถูกกว่าป้ายแดง 2-3 แสนโอเคไหม
โอเค
โอ้โหรู้ยัง
เป็นอย่างนี้นี่เอง
รู้ยัง
รู้แล้ว
เป็นอะไรตอบเลยดิ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอะไรถามเป็นอะไร
เป็นอะไร
ผมถามคุณเป็นอะไร
เป็นรถสวย
สภาพป้ายแดง
ครับ
นะแล้วก็ถูกกว่าป้ายแดง 2-3 แสน
ใช่ครับ
โอเคใครถาม
ผ่อนถูกด้วย 6,000 ตลอด
ใครถามจะได้ตอบให้ถูก
แถมฟรีมอเตอร์ไซค์
ว่ามันเป็นอะไร ว่ามันเป็นอะไร เอาดูของเครื่องครับ โอ้โหดูการันตีครับหัวน็อตไม่ถอดสักตัว หัวน็อตไม่ถอดสักตัว โคตรใหม่ รถป้ายแดงดีๆนี่เอง
อือหือ
แต่แค่ไอ้เสียมขายถูกกว่า 2-3 แสนเฉยๆโอเคไหม
โอเค
6,000 ตลอดสัญญาไอ้เสมรถซิ่งจัดให้นะบ้าไปแล้ววิ่ง38 กิโลเมตรอ้าวพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ซื้อ1คันแถม1คันไอ้เสมของแท้ของจริงคนจริงนะจัดให้นะของแท้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว